โอเค มาถึงที่สถานงานละ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปดูงาน Thai Fair เนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายดีหรอก เพราะว่ามาช่วยเขาจัดเวทีจัดอะไรแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็คงมาเป็นภารโรง <laughs> ช่วยช่วยงานงานก็จะมี
มาช่วยงานครับ อันนี้จะมี วันนี้เราจะมางาน Thai Fair นะครับ
อันนี้สถานที่จัดงานเนาะ อันนี้เราลงมาจากสถานีรถไฟปุ๊บนี่จะเจอสถานที่จัดงาน เดี๋ยวเราพวกเราสองคนจะมาช่วยงานเขานะ
เมื่อวานเราก็มาเตรียมงานกางเต็นท์แล้วก็เตรียมสถานที่
อ่ะอันนี้เป็นงาน Thai Fair เรามาช่วยงานแต่เช้าเลยงานเริ่มน่าจะเริ่ม สิบเอ็ดโมงจ้ะไปเดี๋ยวไปช่วยงานเขาอ่ะพูดเลย
สิบเอ็ดโมง วันนี้เรามาจัดงานเรามาจัดทั้งหมดเลยมีเต็นท์มีกางโต๊ะ แล้วก็ระบบไฟทุกอย่างเราลากสายไฟให้หมดเลย แล้วก็จัดระบบเครื่องเสียง เครื่องเสียงก็มีจัดมิกเซอร์เป็นเวทีลากไปเวที
อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูสวัสดีครับพี่เท่าถ่ายคลิป
อันนี้คุณแดเนียลครับเป็น
คุณแดเนียลครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานมิกเซอร์
ทีมงาน
สั่งพิเศษจากประเทศไทยมาเลย
<laughs> แดเนียลทักทายหน่อยทักทายหน่อยแดเนียล
คุณแดเนียลครับ
โอ้ครับผมสวัสดีครับ
เออ
ตอนนี้คุณดูนะครับลำโพงที่เราดีจากหน่อยเทียเราจะ L L เราจะดูดีจากไหนนะอ่าฮะน่าจะตรงเป็น A B C
อ่าอันนี้อันนี้ sound sound check sound check sound check
นี้เรามารับหน้าที่เป็น
รับทุกอย่างตอนนี้เป็นทุกอย่าง
เป็น convoy labor
labor ต่อสายไฟ อันนี้ก็เป็นดีเจ
เจ ดี
เจเจอะไรก็ได้อะอันนี้เรียนรู้การทำมิกเซอร์ของเขาไม่ใช่มิกเซอร์โซดาเหล้านะนะตอนนี้เขาให้มายืนคุม mix อยู่คนเดียว ตอนนี้ก็ sound check เสร็จแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ คนเริ่มมาเยอะแล้ว อันนี้เวทีเขาซ้อมเล่นดนตรีไป บรรยากาศรอบๆของกินที่เพียบ คนดูดิหาเงินต่อคิว
ของกินมีอะไรบ้าง
ก็ดูดิดูคนต่อคิวซื้อกันนี่ เพียบเลย เดี๋ยวเราเราทำงานของเราอยู่เดี๋ยวเราเสร็จเดี๋ยวจะไปรีวิวแต่ละร้านว่าเขาขายอะไรกันบ้าง
อ่าโอเค
แต่วันนี้คนเนี่ยคืองานยังไม่เปิดเต็มตัวนะยังไม่พิธียังไม่เปิดคือเริ่มคนเริ่มเยอะแล้ว
ท่านทูตยังไม่มาเนาะ
ยังยังไม่ได้เปิดเวทีเต็มตัวเลย
ในงานในวันนอกจากงานในวันนี้จะเป็นโอกาสอันดีในให้ชุมชนไทยเนี่ยได้แสดงความสามารถซึ่งสะท้อนความเป็นไทยนะคะผ่านทางศิลปะวัฒนธรรมไทย อาหารไทยและสินค้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์แล้ว
โอเค สาวพร้อมแต่น้องยังไม่พร้อมครับนะ
สวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปหน่อยนะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
พี่ตันครับยิ้มหน่อยฮะ
แล้วก็อยู่ที่ของสัญญาณหน่อยนะ เออ อ่ะมาแล้วครับมาโต๊ะเลยครับ เปิดไมค์ได้เลยก็ได้นะครับ เราผ่านไปนะครับกับการแสดงโชว์นะครับการท่องอักษรตัวไทยนะครับ เช็คครับนะครับก็จะเป็น ที่นะครับ จะเป็นความภาคภูมิใจนะครับสำหรับสมาคมภาษาและวัฒนธรรมไทยนะครับใน โอ้ยอยากเล่นอ่าขอ ครับผมครับนี่นี่ลาวเกต
อะไรอ่ะ
การะนะครับมาทุกครั้งก็ต้อง ที่ต้องไปหาคุณแม่เขานะฮะ อยู่ที่ไหนคุณแม่อยู่ไหน เอาใจลกบ่ของเจ้า เสาสักต้นนี่แหละครับ
ปลาร้าก็มีนะปลาจ่อมก็มีเด้อ ปลาร้าปลาจ่อม เฮ้ยเจ๊กูตำที่แม่ค้ารู้ว่าอร่อยอร่อย แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
อะไรลูก สองร้อย
สวัสดีค่ะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
Blåse på flute. เชิญค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นมา Velkommen, så skal vi snakke litt med hun. Hun har droppet showet hennes et annet sted for å komme hit. Hva heter
อันนี้ พี่เขาเป็นนักร้องนะดูเบื้องแต่ดูเบื้องเบื้องหลัง
ใช่ เบื้องหลังครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนคือนักร้องหรืออะไร
เบื้องหลังเบื้องหลัง นักร้อง
เบื้องหลังผมไม่มีอะไรครับ
คืออะไรครับ
แค่กากกับเพื่อนแค่นั้นเอง
โอเคครับไป <laughs> แต่งตัวมาอย่างรออ่ะ <laughs> โอเค
Made in Thailand ได้ยินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนลงคอ
ขอเสียงหน่อยแล้วอย่าละ เออ เออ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 
Let's slow it down little more.
ห้าโมงห้าโมงห้าโมง
ขับน้ำเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์
ห้าโมงแล้วเหรอ
เหนื่อยทั้งปีเซ็งและทนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมา
เดเจเดเจ
น้ำกันให้ตะวันเบาให้ผู้สาวบางโพ คนสะเพาตกแม่เอ้ยไม่น่าเลยมาหลงรักษาบางโพ เฮ้
ยังรู้ว่าเธอมีลูกสอง แต่หัวใจมันรับรองขอบคุณครับไม่รู้ เพลงละบรรยายเรื่องราว พักหัวเขาใจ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  เฮ้ย
หน้าหนาวนอนลาง
บาปเอามาทำบุพเพ
แต่ละน้องแต่ละน้องมีผัวแล้วไปมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไปคนรอสบายเอาบอกมาบอกเอาไหมเอาเปล่าคือของขาวสวยงามอะไรมาโตมาเป็นตาอ่อนซ้อนต้องให้ติดใจอ่อนเห็นแต่หน้าที่หอดอกเบิร์กันเห็นแต่หน้าที่หอดอกเบิร์กันเดี๋ยวนี้หน้าหอแล้วมีแฟนแล้วไปเราไปแล้วมีแฟนแล้วไป เราไปแล้วมีแฟนแล้วไป
เอาไหมคนรอสบายเอาได้บอละนะเอามาน้องมาเอาเป็นพันยาของที่ได้มาให้
ขึ้นรถไฟโยโย่
ขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหล ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปประกอบพี่ไฟประจำเด้อ
ไปน้ำพี่บอละน้อง
ไปน้ำพี่บอละน้องก็ให้มาหอกันเดียวเจ้าคนเดียว
นี่กี่โมง
ตอนนี้สามทุ่มแล้วครับสามทุ่มแปดนาที
อันนี้เหลือร้านสุดท้ายป่ะ
เกือบเกือบปิดหมดแล้ว
คือไม่ใช่ว่าขายไม่ดีนะ ขายดีแต่เขาเติมน้ำเรื่อยๆเห็นไหม
ขายดีมาก
เติมตลอด
เติมตลอดตลอด
ยอดขายประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้ยไปถามเขาเขาจะตอบเหรอ
อยากรู้อยากรู้
ได้มากกว่าที่เราซื้ออ่ะ
แสน
เออ
ขายที่ได้มากกว่าที่เรา
แสนโคตรเลยเหรอครับ โอ้โหอย่างนี้เราต้องมาขายบ้างแล้วนะ
เอออย่าไปเข้าแข่งเลยเราเรากินอย่างเดียวพอ
ตอนนี้เวลาสามทุ่ม
ใช่ครับ